อ๋อเจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจของเราให้ชัดเจน ทำใจของเราให้สงบทำกายของเราให้สบายมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม โดยการสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสทั้งลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ชัดเจนนั่งตามสบาย ฟังไปด้วยน้อมสำเหนียก ลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆผ่อนลมหายใจออกมายาวๆสักสองสามเที่ยว กายของเราก็สบายขึ้นเยอะ จิตของเราก็สงบตั้งมั่นขึ้นความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราชัดเจน เราพยายามสร้างความรู้สึกรับรู้ การหายใจเข้าออกตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ เพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกศิลปะในการหายใจเข้าหายใจออกพวกเรายังรู้ไม่ชำนาญ เราก็ยังรู้ไม่ต่อเนื่อง บางทีบางครั้งบางคราวใจของเราก็สงบอยู่ ใจของเราก็เป็นบุญอยู่ เราต้องพยายาม เจริญสติขึ้นมาให้ชัดเจนแล้วก็ให้ต่อเนื่อง ส่วนการเกิดการดับของใจนั้นมีอยู่กันทุกคนการเกิดการดับของความคิดของอารมณ์ ใจของเราก็เป็นธาตุของกิเลสอยู่แต่ มีกิเลสมากกิเลสน้อยอันนี้กิเลสนี่มีมาทีหลังเพราะว่าความหลงทำให้ใจของเราถึงเกิดกิเลส เกิดความทะเยอทะยานอยากเกิดความยินดียินร้ายสารพัดอย่างในชีวิตของเรา แนวทางนั้นมีอยู่หนทางมีอยู่แต่เราจะ ทำพิธีทำความเข้าใจ ได้ถูกต้องหรือไม่เท่านั้นเอง อย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปปล่อยวันเวลาทิ้งทุกวันทุกเวลาทุกลมหายใจเข้าออกมีค่ามากมายมหาศาล เรารีบสำรวจตรวจตาดูตัวเราแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราตลอดเวลา วันนี้เมื่อวานนี้ก็มีชาวคณะทาง โรงแรมโคสะถึง คุณชายก็ให้บริวารได้มา พักผ่อนได้มาพักผ่อนเปลี่ยนบรรยากาศในการ มาศึกษาค้นคว้าอยากจะให้บริวาร ได้มาทำความเข้าใจกับชีวิตของตัวเราเอง ได้ทำบุญให้กับลูกน้องให้กับบริวาร ได้ผู้บริหารที่ฝักใฝ่ในบุญในธรรม ก็นับว่าเป็น โชคดี เป็นบุคคลที่โชคดีได้ทำงานกับผู้บริหาร ที่ฝักใฝ่ในธรรมอยากจะให้บริวารได้รับความสุขได้รับความสงบ อยากจะหาแนวทางทุกวิถีทางที่ท่านจะทำได้ ทีนี้ก็ยังเหลือตั้งแต่พวกเราเอง จะแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราหรือไม่อะไรขาดตกบกพร่องเรามีความรับผิดชอบเต็มเปี่ยมหรือไม่เรามีความเสียสละหรือว่าเรามีตั้งแต่ความอิจฉาริษยา มีแต่ความเกียจคร้าน ขาดความรับผิดชอบเราต้องมาสำรวจตรวจตาดูตัวเราว่าแต่ละวันตื่นขึ้นมา เราขาดตกบกพร่องอะไร เราก็รีบแก้ไขเสียเรามีความรับผิดชอบเต็มเปี่ยมหรือไม่ เรามีความขยันหมั่นเพียรเรามีความเสียสละเรามีความความสมัครสมานสามัคคีในหมู่ในคณะ หรือไม่เราก็รีบแก้ไข ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาโน่นแหละ รีบแก้ไขใจของเรารีบแก้ไขความเป็นอยู่ของเราครอบครัวของเราก็โล่นออกไปสู่ภาระหน้าที่การงาน เป็นบุคคลที่มีความรับผิดชอบเป็นบุคคลที่ มีความจริงใจต่อตัวเราเองต่อส่วนรวม นั่นก็เป็นการฝึกหัดปฏิบัติธรรมไม่ใช่ว่าจะมาอยู่วัดแล้วถึงจะได้ปฏิบัติ เราต้องรู้ตัวเราแก้ไขตัวเราอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาทั้งภาระหน้าที่การงานทั้งความรับผิดชอบทุกเรื่องนั่นแหละทุกเรื่องในชีวิตประจำวันของเรา นั่นก็จะส่งผลถึงอนาคตที่ดี แต่ละวันแต่ละวัน การดำเนินชีวิตไม่ว่าทางด้านจิตใจทางด้านรูปธรรม เราก็ต้องรีบแก้ไขเสีย โทษตัวเองแก้ไขตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเราเปลี่ยนแปลงใจเราตลอดเวลา แต่ใจของเราเป็นธาตุของอารมณ์ธาตุของกิเลสเราก็รู้รู้จักละรู้จักดับรู้จักควบคุมรู้จักพิจารณา กายวิเวกเป็นอย่างไรใจวิเวกเป็นอย่างไรถ้าเราไม่ดูเราเราไม่แก้ไขเราแล้วไม่มีใครเขาจะแก้ไขให้เราได้เลย นอกจากตัวของเรา แม้ตั้งแต่คำว่าความรู้ตัวอยู่ปัจจุบันสติความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ปัจจุบันเป็นลักษณะอย่างไร เราก็ต้องสร้างขึ้นมาเรารู้ไม่ทันต้นเหตุการเกิดของใจเราก็รู้จักดับรู้จักควบคุมก็เรียกว่าสมถภาวนา ทำบ่อยๆให้เกิดความเคยชินพิจารณาบ่อยๆการกระทำของเราก็ต้องถึงพร้อม ถึงจะเกิดประโยชน์ ถ้าเราถ้าการเจริญสติไม่มีการสังเกตการวิเคราะห์การ ละกิเลสไม่มีจะไปฝึกหัดปฏิบัติที่ไหนก็เหมือนเดิม ถ้าเรารู้จักวิเคราะห์ตัวเราอยู่คนเดียวเราก็วิเคราะห์เราเอาลักษณะของจิตที่สงบเป็นอย่างนี้นะลักษณะของจิตที่ไม่เกิดเป็นลักษณะอย่างนี้ ลักษณะของสติที่ต่อเนื่องกันเป็นอย่างนี้ความคิดมันผุดขึ้นมาได้อย่างไรเป็นเรื่องอดีตเรื่องอนาคตกายของเรานี้มีอะไรบ้าง ที่พระพุทธองค์ท่านได้ให้จำแนกแจกแจงว่าขันธ์ห้ามันเป็นของหนักขันธ์ห้า คือลักษณะอย่างไร นี่อะไรคือรูปอะไรคือนามอะไรคืออนิจจังทุกขังอนัตตาความไม่เที่ยงในขันธ์ห้าอะไรคืออริยสัจความจริงอันประเสริฐสี่ที่มันเกิดเกิดดับดับอยู่ในกายของเรา เราต้องทำความเข้าใจให้เข้าถึงความหมายนั้นนั้น เราก็จะได้มองเห็นหนทางเดินว่าเราจะไปอย่างไรมาอย่างไร เราก็จะอยู่กับสมมุติอย่างมีความสงบอย่างมีความสุขอยู่คนเดียวก็มีความสุขอยู่หลายคนก็มีความสุข อยู่กับหมู่อยู่กับคณะก็มีความสุข ถ้าเรารู้จักวิเคราะห์เราก็จะได้ฟังธรรมะอยู่ตลอดเวลารูปรสกลิ่นเสียงก็จะเป็นอาจารย์สอนธรรมะให้เรา สตินี่แหละที่เราสร้างขึ้นมาจะเป็นอาจารย์คอยตรวจสอบจิตเราตลอดเวลาแต่เวลานี้ ความรู้ตัวทั่วพร้อมหรือว่าการเจริญสติของเรามีน้อย เราต้องพยายามสร้างขึ้นมาอ่ะสร้างความรู้สึกตัวให้ต่อเนื่องกันนะ สร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกของเราให้ต่อเนื่องกันทำจิตให้โล่งสมองให้โปร่ง มีความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเราให้ชัดเจนอ่ะพากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจกันเอานะ